Honda Jazz ติดแร็คบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด CB550N สีเงินนะครับ ขาจับตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถครับ มียางรองบนหลังคา อย่างแรกเราติดคานก่อนนะครับ คานขาจับตัวนี้จะเป็นขาจับจากขอบประตูนะครับ แล้วค่อยนำแร็คหลังคามาวางแร็คหลังคาจะเป็น CarryBoy CB50N สีเงินนะครับ ตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรงนะครับ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ 100 นะครับ ลูกค้าไม่ใช้สามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับ Honda Jazz ติดแร็คบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด CarryBoy CB50N สีเงินนะครับ 100 x 120 นะครับ โอเคครับผมครับ